สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยเพียงนอกว่าทางช่องเพจช่องยูทูบพี่น้อง ขอบพระคุณอย่างสูงเด้อพี่น้องที่ให้เกียรติตามเข้ามารับชมแต่ละคลิป ขอบพระคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดซับกระดิ่งกดอันให้นำเพียงเนาะ จากคนบ้านนอกคอกนาพี่น้องสั่งซองน้อยๆอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ ช่วงนี้ยังลอยคอยกลางทะเลพี่น้อง ยังบ่ฮอดฝั่งฮอดตอนหมู่เพิ่นง่าย คันพี่น้องบ่เมตตาและสงสาร บ่เข้ามาติดตาม บ่เข้ามารับชม ก็บ่ฮอดฝั่งฮอดตอนหมู่เพิ่นง่ายพี่น้องเนาะ มื้ออย่างน้อยได้เมนูใหม่พี่น้อง ตำเครื่องในไก่ใส่หมากแตงพี่น้อง เคยอยู่พี่น้อง เคยอยู่บ่ สรรหาคิดอยากพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกันพี่น้อง ลมพี่น้อง ลมหนาว ลมกลับมาหนาวอีกแล้วพี่น้อง ตำเครื่องในไก่ใส่หมากแตงแซ่บๆพี่น้อง มีหมากถั่วพูกะโรยด้วยในหมากกระถิน หรือว่าในสะตอมะนาว ก็มี ยังมีหมากถั่วปีกับอยู่พี่น้อง มา มาพี่น้อง มาลงมือกันพี่น้อง มา เว้าหลายมันยาวมันเยิด คือใหญ่เห็นสินอาสาพี่น้องมา ขอบพระคุณเด้อพี่น้อง บ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปให้มูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดซับสไครบ์นำ เอฟซีเพิ่นทวงหลายว่าอย่างน้อยบ่ใส่ส้อมอันคู่กัน บ่ใส่ส้อมอันนี้ บ่ใส่ซ้อนส้อมกันนี่คู่กัน อย่างน้อยเด้อเอามา <laughs> มันตักไว้หลายพี่น้องเอ้ย อย่างน้อยเด้อบ่มัก ได้ใส่ซ้อนแกง มันจะ ทั้งแซ่บบัดพี่น้อง ทั้งจวดอ่ะ นัวพี่น้อง เปรี้ยวหวาน นัว มาพี่น้องมา ถั่วพูมันยังแตกยอดขึ้นพี่น้อง พอจะเก็บกินอยู่ อาจจะสะท้อนแสงจังเพียงเนาะ อย่างน้อยก็หมุนหา 84 องศาแล้ว โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดทั้งจวดอะพี่น้อง ใส่กันนะ กลมกล่อมเหลือเกินพี่น้อง คลิปทุกคลิปอย่างน้อยจะใส่น้ำปลาร้าเอง น้ำปลาร้าต้มเองพี่น้อง มาเฮ็ดปรุง บ่ได้ใส่น้ำปลาพี่น้อง เฮาใส่น้ำปลาแดกหรือน้ำปลาร้าพี่น้อง จะนัวกลมกล่อมดีกว่ากัน ปื๊ด บักพริกก็มาเผ็ดแท้พี่น้องเอ้ย อันนี้คันเฮาซดน้ำแกงมันบ่ได้หลายพี่น้อง แต่แหละ มันบ่ต้องโด่ง คือซ้อนแกง แมงวันก็กวนๆ พี่น้อง ขนาดลมพัดบึนๆ อยู่ ปู๊ด ความเผ็ดบ่ปรานีพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง เมนูนี้ อุ้ย จวดครับพี่น้อง กลมกล่อม เครื่องในไก่ก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ลมข้างบนบ่แฮงพี่น้อง ลมแฮงข้างล่าง บ่าวเด็กน้อยลงหมด มาพี่น้องมา จวดด้วยกัน ช่วงหนึ่งหั่นอย่างน้อยคันกินเผ็ด บ่ได้กินเผ็ดบ่มีแฮงพี่น้อง บาดเย็นนี่ คันเผ็ดแน่ออกอาการพี่น้องไว จวดครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินตำเครื่องในไก่ใส่หมากแตงพี่น้อง บาด ความเผ็ดบ่ปรานีพี่น้อง ความแซ่บบ่บอกไผว่าซั่น ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้ามาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้นำ กับช่องของมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง บ่ว่าทั้งช่องเพจ ช่องยูทูบพี่น้องเนาะ จากคนบ้านนอกของนา สร้างช่องน้อยๆ อยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่าน คลิปนี้อย่างน้อยจะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ จะเป็นเมนูหยัง จั่งมาติดตามรับชมใหม่พี่น้องเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ